เลย
นี่โอ้
โอ้โห
พี่ไกด์ยังไงก็หล่ออยู่แล้วครับผมนี่ผมมาที่บ้าน
อะไรเนี่ย
My Mint Channel นะฮะนี่ครับไม่ต้องตั้งตัวไม่ต้องตั้งตัวสักอย่างมาถ่าย
ตั้งตัว
สวัสดีเพื่อนๆชาว
ครับ
นี่ด้วยครับผม
ชาว YNP ครับผม
YNP ด้วยครับผม
ญาตินะครับ
ขอโทษครับผม ก็
ช่องผมนี่ต้องนี้เลยนะฮะ ตามมาลิมา สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมหนุ่ม YNP ครับผมต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ ช่อง YNP นะครับแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัวของ YNP ด้วยกันนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็วันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผม อันนี้ผมอยู่กับ นี่นะฮะ เป็นหมา ของผมนะฮะที่อยู่บ้านชื่อว่าตามโมลิฮะเป็นชื่อกะเหรี่ยงนะตามโมลิแปลว่าลิงนะฮะ <laughs> ผมตั้งชื่อเขาว่าลิงนะฮะเป็นตามโมลินะครับอยู่กับผมนี่ครับผมและวันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านนะครับตามคอมเมนต์นะฮะของ FC เลยนะครับผม คันนี้เป็นมอไซค์ของภรรยานะครับที่ใช้ เอาไปทำงานนะครับเป็นรถดรีมนะฮะ125นะครับผม ใช้ไปทำนะแล้วนี่เป็นรถของผมอีกคันหนึ่งเป็นสีขาว เป็นมิตซูไททันนะฮะตัวนี้ นะครับผม แล้วก็เป็นรถที่ ใช้ทีม MVC ใช้ไปที่ไหนเราก็ใช้กันนะครับผมก็ประมาณนี้เป็น2สีนะครับนี่รถเป็นตัวสีขาวแต่นี้เราทำเป็น ติดฟิล์มนะฮะเป็นสีดำแล้วข้างบนก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นแต่งนิดหน่อยนะครับ ส่วนนี้ครับผมเป็นรถที่ผมใช้ถ่ายคลิปทุกวัน นะครับที่เห็นกันอยู่ก็คือรถเป็นดีมนะครับดีมก้นมนนะเขาเรียกว่าดีมก้นมนแต่ก็มา modify ใหม่นะครับเป็น ซื้ออันนี้เป็นของเวฟ 110นะก็เลยมาใส่นี่ก็เป็นไฟแต่งธรรมดานะครับหาซื้อได้ตาม Lazada ครับคู่นี้ก็100 กว่าบาทเองนะครับผม ก็อย่างที่ผมรีวิวไปนะครับผมนี่มอไซค์ นี่ก็เป็นบ้านผมนี่เป็นโรงจอดรถนะ นี่ครับผมเป็นโรงจอดรถนี่คือลูกชายผมนะฮะ นี่ครับผมนี่ว่าไงครับผม ว่าไงครับผม นี่เจ๊เอ๋ สวัสดีทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว สวัสดีทักทาย FC ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว นี่ฮะนี่ก็ภรรยาผมเองนะฮะ เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะครับผม นี่ก็เป็นแม่ยายนะมาอยู่ด้วยนะครับ
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายนะครับแม่ยาย นี่แม่ยายนะ อันนี้ภรรยา เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
ก็นี่ครับหลายคนก็อยากจะเห็นว่า นี่ของเล่นของลูกผมนะก็นี่ประมาณนี้ครับของเล่น นี่เป็นรถ รถเป็ดนะติ๊ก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 นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมบ้านผมแล้วก็ไปดูอะไรอีกอ่ะอยากจะเห็นอะไรนี่ฮะอ่ะ ที่ M PENG C ก็มาทำบ่อยๆเป็นคลิปนะฮะชอบมาทำอาหารที่นี่เลยเป็นห้องครัวแบบของผมเลยเนาะ นี่ครับผมเป็นห้องครัวแบบสบายๆ ธรรมชาตินะครับผมเนี่ยที่ M PENG C ก็จะมาก่อไฟทำอาหารอะไรอร่อยๆที่นี่นะครับผมอีกห้องหนึ่ง นะครับเป็นบ้าน2ชั้นนะครับเอาไว้สำหรับรับรองแขกนะนี่ครับผม ก็เป็นห้องประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นประตูเก่า <laughs> เอามาแต่งนะครับก็อย่างนี้ก็อันนี้เป็นของเก่าหมดเลยนะฮะเป็นเบาะเก่าๆก็สามารถเอาไว้นั่งแบบชิวๆได้นี่ฮะ <laughs> ก็สามารถเอาไว้นั่งแล้วก็ ทำอย่างนี้ได้ครับผมก็ ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าพี่หนุ่มรีวิวบ้านให้ดูหน่อยนะครับบ้านพี่หนุ่มเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้ครับผมส่วนข้างในห้องก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นก็เป็นประตูมือสองเหมือนกันนะครับ นี่ฮะผมก็อันนี้เป็นไม้ของ ไม้เก่าของบ้านตายายผมเลยนะผมก็เอามานะครับผม แล้วข้างในก็จะเป็นห้องประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนแบบสบายๆเลยนะ ห้องครัวก็จะประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็น โซฟาแบบธรรมดาทั่วไปนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นรูปของผมเลย ชอบรูปนี้มากนะครับเป็นรูปที่ผมชอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหมือนที่ทำงานเหมือนอะไรของผมเนี่ยฮะก็จะรกๆหน่อยนะครับประมาณนี้ คุณตาของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายหมู่ด้วยกันเป็นรูปภาพของ ผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะ นี่คือผมเลยนะครับ สตูของ MPC ก็มาตัดต่อที่นี่ตอนที่ทำคลิปกันแรกๆนะครับก็จะใช้ห้องนี้เล็กๆเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นรถ ของภรรยาเนาะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ภรรยาก็ กำลังฝึกรถอยู่นะครับ ตัดไว้นะครับก็เอามากองไว้นะครับเอาไว้ใช้ ในวันที่ฝนตกอะไรประมาณแบบนี้นะครับไม้ที่โดนลมลำไยตอนนั้นนะครับที่ พัดบ้านของผมนะแล้วก็ทำให้ลำไยของผมเสียหายมีคลิปด้วยผมทำคลิปไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ อันนี้ก็ต้นมะขามนะครับผมนี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าว เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมนี่ก็เป็นต้น มะกรูดนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นคลองนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นที่ผมทำเชื่อมไว้ข้ามไปอีกสวนหนึ่งก็เป็นสวนของ ญาตินะครับนี่ก็จะเป็นคลอง ลัดไปประมาณแบบนี้ ลัดไปก็จะเป็นคลองนะครับผมตั้งใจนะตรงนี้ผมว่าผมจะทำบ้านต้นไม้นะ ผมว่าจะทำบ้านต้นไม้ไว้ตรงนี้ นะครับในอนาคตนะเป็นบ้านหลังเล็กๆแล้วก็ผม บางครั้งถ้าผมไม่ได้ไปที่ป่าหรือว่าอะไรผมชอบบ้านต้นไม้ตั้งแต่เด็กละผมก็อยากจะทำบ้านต้นไม้ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะครับหรือว่า เพื่อนๆดูมาแล้วก็คอมเมนต์ผมด้วยนะครับว่าอยากให้ผมทำบ้านต้นไม้ที่นี่นะผมก็จะทำแล้วก็จะเนรมิตที่นี่ให้เป็นบ้านต้นไม้แล้วก็เป็นเหมือนกับโซนป่านะครับผม ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการรีวิวบ้านแล้วกันนะครับก็ตามคอมเมนต์เลยนะครับผมก็คอมเมนต์ ตามคอมเมนต์หมดเลยนะครับผมว่าจะทำบ้านต้นไม้ประมาณโซนแถวนี้แหละที่มันเป็นชุ่มๆนี่ก็จะเป็นมะม่วงอะไรเงี้ยโอ้โหถ้ามีบ้านต้นไม้อยู่ข้างในจะสวยมากครับผม นะครับผม <laughs> นี่ผมมาที่บ้าน My Mint Channel นะฮะนี่ครับไม่ต้องตั้งตัวไม่ต้องตั้งตัวสักอย่าง
อ้าวไม่ได้ตั้งตัวเลย
My Mint ร้องเพลงอย่างย่างห้อง
มาจ้างสักเพลงอะ
นะ
อย่าลืมไปฟังเพลงอย่างก็เพลงนั้นอะในช่องอะ
My Mint Channel เขามีเพลงอยู่ไป้ตามช่องเขาได้นะครับนี่ฮะนี่ผมก็มาบ้านพี่ไกด์นะครับนี่ฮะ
เย
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
นี่โอ้
โอ้โห อะไรเนี่ย
พี่ไกด์ยังไงก็หล่ออยู่แล้วครับผมก็เป็นคลิปสบายๆไงวันนี้เป็นคลิปแบบผมรีวิวบ้านไปแล้วนี่เป็นหมาตัวโปรดของพี่ไกด์นะ
ครับผม
นี่ครับผม หมาตัวนี้นะพี่ไกด์เอาไป ช่องด้วยนะครับเขาเรียกว่าเจ้าขาวนะฮะก็หลงเข้ามาโอ้โห เป็นหมาที่หลงมา
กัดมาเลย
แล้วพี่ไกด์ก็เอาไปถ่ายคลิป ด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้ แล้วมอไซค์อันนี้ครับผมโอ้โห สุดยอดอันนี้เป็นมอไซค์ที่แบบ โหดมากอะเพื่อน ก็ พี่ไกด์เอาไปถ่ายคลิปบ่อยนะฮะแล้วก็จะเป็นโอ้มีจักรยานมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็ไปดูได้ที่ช่องไกด์12นะฮะ
ขาว
นี่ฮะน่าจะเป็นรถพี่ไกด์นะ สีขาวทั้งสองคันเลย นี่ก็จะเป็นรถ
ขาว
ที่เขาใช้กันอยู่นะฮะ
วันนี้ไม่ทำอะไรแล้วครับพี่หนุ่ม
วันนี้เป็นไรบ้างครับผม
หืม
วันนี้ไม่ถ่ายคลิปเหรอครับ MXC ไม่ถ่ายแล้วครับ
วันนี้ไม่ถ่ายครับผม
สบายๆนะ
ขาว เฮ้ย
ไม่ถ่ายคลิปเหรอครับวันนี้
วันนี้ไม่ถ่ายพักแล้วครับ
โอเคพักกองแล้วใช่ไหมฮะ
พัก
แล้วพี่ก่อนไปไหนละกลับไปละ
พี่ขวัญไม่รู้พี่ขวัญแน่ทำงานครับ อือฮะ
โอเคฝากกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยครับผมขอส่งกำลังใจในช่วงโควิดหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
สดๆเลยนะสดๆเลย
แล้วก็ อยู่บ้านเพื่อชาติครับ ไม่ต้องไปเที่ยวไหน นี่ฮะอยู่สบายๆ
อยู่กับครอบครัว
แค่นี้ครับผม
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่
นะครับผม
นี่น้องปอนกำลังตัดต่ออยู่ข้างในบ้าน
อ๋อเดี๋ยวไปดูน้องปอนหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพี่ไกด์นะไปดูน้องปอนด้วยนะครับผม
อ่า ได้ครับผมตามสบายแล้วครับ
ก็นี่ครับผมก็เป็นคลิปสบายๆนะวันนี้ผมอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นคลิปที่ ฝนตกด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนนะก็อย่างที่ว่าก็เพิ่งเลี้ยงลูกเมื่อกี้ก็นอนกับลูกไปนะเพิ่งตื่นนะก็เลยว่าไม่มีคลิปลงก็ น้องๆก็รีวิวว่าขอ พี่รีวิวบ้านให้ดูหน่อยนะผมก็เลยไหนๆก็รีวิวบ้านผมละแล้วก็มารีวิวบ้านพี่ไกด์ด้วยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน สวัสดีครับโอ้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังเล่นเกม
โอ้นี่ฮะนี่ไงลูกพี่ไกด์นะครับน้องGM นะฮะกำลังเล่นเกมอยู่ นี่ครับนะสวัสดีครับพี่ปอนนะแนะนำ
สวัสดีครับ
ทักทายเพื่อนๆหน่อยครับช่อง YNP ครับผมวันนี้มาถ่ายทำ
ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว <laughs> นี่ด้วยครับผม
ชาว YNP ครับผม
YNP ด้วยครับผม
พี่ปอนก็มาทำงานเต็มที่แล้วตอนนี้ก็ตัดต่อนะครับก็ไม่รบกวนแล้วนะครับผมอันนี้เป็นคลิปอะไรฮะล่าสุดใช่ไหม
ครับผม ครับผม ครับผม
โอ้คลิปล่าสุดนะไม่มีผมแล้วเนี่ย นี่ฮะก็สบายๆก็ประมาณนี้ตอนนี้พี่ไกด์ก็ที่ทำงานพี่ไกด์ก็นี่ฮะอุปกรณ์เบ็ดจริงๆนะเพราะว่า นี่ครับผมชอบเบ็ดมากนะพี่ไกด์นะก็มีต้นไม้มีอะไรนี่ครับผมสิ่งที่เขาชอบก็คือรถเวสป้านะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็ อันนี้เป็นไฟที่แบบเวลาที่ช่องไกด์12ไปที่ไหนนะจะต้องมีเลยล่ะ นี่คือไฟที่เขาแบบสุดๆอะของเขาครับมันเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจ เขาก็จะใช้ในทุกคลิปของเขานะ โอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านพี่ขวัญนะฮะก็ไปดูพี่ขวัญบ้างว่าไม่รู้พี่ขวัญอยู่บ้านหรือเปล่านะถ้ายังไงเดี๋ยวลองไปบ้านพี่ขวัญนะครับผมโอเคไปด้วยกันเลยไปเที่ยวกัน พาเที่ยวแล้วกันนะครับผม ไปต่อเลยครับ โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะแวะไปเอาผ้าใบนะฮะผมได้สั่งผ้าใบ นะครับซื้อจาก Lazada มานะครับผมและ วันนี้เขาเอามาส่งที่บ้านน้องชายผมนะ เดี๋ยวยังไงผมจะไปเอาผ้าใบนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ฝนก็ใกล้จะตกนะครับแล้วก็ถ้าไปนอนป่าหรือว่าไปนอนอะไรเงี้ยถ้าเรามีผ้าใบก็จะดีฮะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาด้วยนะบอกว่าพี่น่าจะมีผ้าใบนะนอนเปลแล้วก็มีผ้าใบคลุมอยู่ข้างบนนะฮะผมก็เลยสั่งผ้าใบนะฮะเดี๋ยวไปเอาด้วยกันครับผมผ้าใบนะฮะที่ผมสั่ง นะครับ ของ Lazada นะก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูว่ามันจะ ใหญ่แค่ไหนนะครับมันจะเป็นยังไงก็จะเอาไว้ใช้ในคลิปนะครับถ้ายังไงก็ได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมถึงบ้านพี่ขวัญแล้วนะครับบ้านพี่ขวัญอยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้ นี่ครับผมสวัสดีครับพี่ขวัญ
อะไร
บุกมาบ้านมารีวิวบ้านครับผม
รีวิวบ้าน
เขาบอกว่าให้มารีวิวบ้านพี่ขวัญหน่อยมารยาทหน่อยครับ
ขอโทษครับผม
ช่องผมนี่
ก็
ต้องนี้เลยนะฮะเขาบอกว่าตามติดชีวิตของ MXC ตอนนี้
ตอนนี้อ่ะ
ให้กำลังเกาะ MXC ดังครับผม
ว่าแล้ว
ทำอะไรกินนะตอนนี้
นี่จะทำ ยำทะเลครับมี
โอ้พี่ขวัญที่ชอบแนวยำอยู่แล้วเนาะเป็นของอะไรที่แบบทะเลทะเลแล้ว
ครับผม มีปลาหมึกด้วยครับ
ปลาหมึกนะฮะเขาชอบกินกุ้งสด
ครับผม ครับ
นะครับพี่ขวัญผมรู้นะฮะ
ครับผม
ครับโอ้โหนะฮะกินเลย
ไม่ใช่สดขนาดนี้ครับผม
นะครับผมก็สบายๆนะครับบ้านพี่ขวัญนะฮะก็อันนี้เป็นห้องครัวพี่ขวัญนะก็ประมาณนี้
ก็โลกลุงรังอยู่ฮะตอนนี้กำลัง
ก็เหมือนบ้านผมแหละบ้านผมก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้ว
แต่นี่ผมมีอะไรที่ผมจะบอกว่าผมมีอะไรแบบของหวงแหนเดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ อะไรนะฮะ
วันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูอะไร
จะโชว์ใช่ไหมโชว์ของโชว์ของ
ใช่ นี่
นี่นะฮะ
นี่
นี่คือ
รองเท้า
หาห่อรองเท้าไอ้ผู้ นึกว่าอะไรนะโอ้รองเท้าฟุตบอลหรือเปล่า
อันนี้รองเท้าอะไรรู้ป่ะ ไม่ใช่อันนี้คือรองเท้าไอรอนไฟที่กำลังส่งมา
อ๋อนี่ฮะพี่ขวัญก็จะไปต่อยมวยนะครับ MXC นะฮะ
ครับผม
ก็จะไปต่อยกับซุงใช่ไหม
ซุ่ม
หรือว่าบ้านเราเรียกไอ้ขอนไม้นะ ไอ้ขอนนะฮะอย่าไปตีกับไอ้ขอนบ้านเรา
นี่คือของแฮนของผมนี่
นี่ สตาร์ทแน่นอน
นี่ครับผม
นี่ครับผม
ให้คุณหนุ่มไทยว่า รองเท้าสตั๊ดคู่นี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นส่งมาจากญี่ปุ่นราคาเท่าไหร่ครับผม
จากญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ให้ทายเพราะว่าพี่หนุ่มไม่มีความรู้เรื่องรองเท้านะทุกคน
ไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆนะฮะนี่เป็นรองเท้าพี่ขวัญนะ
ใช่ ครับผม
ก็300ครับ
300นะฮะ บอกมาเลยฮะ
ถุย
คู่นี้เป็นรองเท้าคู่ใจของผมนะคือเป็นยี่ห้อมิซูโน่นะครับผม
มิซูโน่
ราคา 8,500 บาทครับผมนี่ก็เป็นคู่เดียวที่ผมขออนุญาตแฟนผมซื้อนะ
โอ้นี่ครับ
คู่อื่นนี่ผมไม่ขออนุญาตเลยนะผมซื้อหมดเลยดู
นี่ครับผมโอ้พี่ขวัญชอบเก็บรองเท้านะฮะ
อันเก่า อะฮะเก่า
ชอบสะสมรองเท้าชอบอะไรพวกนี้กับรองเท้าอยู่แล้วโอ้โหนะครับ
ใช่ อันนี้มันแบบมันเสียไปแล้ว
อ๋อตู้มันพังแล้วนะครับนี่ครับผม
อันนี้มันเก่าที่ผมเคยใช้มาผมเก็บไว้
นี่ครับผมก็เป็นรองเท้าเก็บไว้นะฮะก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะผมว่ามันไม่ถูกไม่แพง
นี่ครับ นี่ฮะรองเท้า
เก็บไว้เอาไว้ใส่เล่นไว้ใส่เตะบอล
อันนี้เอาไว้ใส่ซ้อมอันนี้ไว้ใส่แข่งครับผมแต่เนี้ย
เป็นรองเท้าสะสมไว้ด้วย
มัน สะสมไว้ที่ใช้แล้วนะฮะ ก็จะมีอะไรนี่ 3 กล่อง
มีหลายคู่
4 กล่องนะนี่คือผมเป็นนักฟุตบอลไง
มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ขวัญก็เป็นนักฟุตบอลด้วยแล้วตอนนี้ผันตัวจะไปเป็นนักมวย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
นะครับก็ฟิตซ้อม
ทุกอย่างเอาทุกอย่างครับผม
เอาทุกอย่างนะครับผมโอเคพี่ขวัญลาช่องให้ผมหน่อยผมจะไปละ
ครับผม ไปเหรอ
ลาเลย
โอเค
ก็ YNP นะ
ก็จะปิดคลิปเลยเหรอ ที่บ้านผมมี2 ชั่วโมง2
ฮะ
ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงนะ
แบบรีวิวทุกอย่างเลย
โอ้ไม่
นี่พัดลมเอาไหม
ต้องรีวิวแล้วโอ้ไม่ต้องละ
พัดลม
ผมจะไปละ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เฮ้ยฝาชีนี่เอาไหมฝาชี
เอาปิดคลิปผมหน่อยนะ
โอเคครับผมก็ขอบคุณพี่หนุ่มที่มาเยี่ยมบ้านผมนะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มทำคลิปต่อไปด้วยครับผม
กับ
กดซับกดแชร์นะกดไลค์ช่องเขาแล้วก็ช่อง MXC ด้วยนะครับ ฝากช่อง G2 ของผมด้วยนะครับ
ปืนแอลกอฮอล์ใช่ไหม
นั่นอยู่นู่น
นี่ไงเนี่ยนี่พี่ขวัญจริงๆเขาเป็นช่องปืนนะฮะแต่ติดเหลืองไม่เป็นไรมันเป็นแค่สีเองนะครับเป็นท่อแป๊บเฉยๆก็ไม่มีอะไรนะท่อแป๊บอย่างเดียว
พอแล้วเดี๋ยวติดเหลืองติดเหลือง เอาละ โอเค
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับก็วันนี้วันว่างๆนะเหมือนที่ผมบอกนะครับวันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยแล้วก็บรรยากาศมันอึมครึมนะไปถ่ายคลิปก็ลำบากนะครับยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยแล้วกันโอเคครับผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
หมี
ผมมีสักหน่อยนะ
ให้แกตัด
ผมไม่หาตัด
โอเคครับผม
เฮีย
อาจารย์วินด้วย